สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมานำเสนอ เทคนิคหยุดเสียง background นะคะใน Android Studio เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาลองทำกันเลยนะคะแล้วก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดโปรแกรม Android Studio ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ New Project ค่ะ สร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อใหม่หรือจะตั้งชื่อเดิมก็ได้นะคะ นี่ฉันจะตั้งเป็นชื่อใหม่นะคะ ตั้งเป็น BG B TS ในก็ next ไปค่ะ finish มาหรือยังเนาะกำลังโหลดอยู่นี่ไง เดี๋ยวใจร้อนนะคะ เครื่องมันช้าค่ะ มาหรือยัง มาหรือยัง มาแล้ว นี่นะคะ เราก็ไปเตรียมเสียงมาเลยนะคะ เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหน เสียง นะคะ ไปจากนั้นเราก็มาที่ นี่นะคะ Raise ค่ะ Raise นี่นะคะ คลิกขวาค่ะ เพื่อสร้างไฟล์เก็บเสียงของเรานะคะ New Android จากนั้น ให้เปลี่ยนชื่อเป็น raw นะคะ raw ลืมเปลี่ยนภาษา raw raw กดโอเค นี่นะคะ เราก็จะได้ไฟล์นี้มา แล้วก็เอาเสียงมาเก็บไว้ในนี้ค่ะ โอเค มาหรือยัง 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 นี่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ปล่อยมันไปกระบาดออกไปเลย แล้วก็เสียง เราก็ได้เสียงมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้หน้าเปล่าๆอย่างนี้ขึ้นมา เราจะจัดเตรียมหน้าไว้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะใส่เสียง background เข้าไปนะคะ จากนั้นมาที่หน้า main activity.java นะคะ ก็มา ประกาศตัวแปรนะคะ เสียง background นะคะ My sound มามี ขออภัยนะคะ Media Player Media Player ประกาศตัวแปรนะคะให้มัน ประกาศว่า my sound my sound นะคะมีโคลอน ใส่เสียงนะคะ จากนั้น เราก็มาผูกตัวแปรนะคะ ผูกตัวแปร my sound my sound เท่ากับ media player media player dot create this r ว่าเสียงมันอยู่ไหนนะคะ draw ใส่เสียง จุด เอาเสียงมาใส่ค่ะ semicolon แล้วก็ my sound จุด start จุด start my sound จุด set looping นะคะ set looping set looping to เพื่อที่จะให้มันวนลูปนะคะ นี่คือการใส่เสียง background นะคะ จากนั้นเราจะมาทำให้เสียง background หยุดคือเรามาที่หน้านี้นะคะ เราจะมาใส่ปุ่มค่ะ next หน้าเพื่อให้มันเสียงมันหยุดนะคะ ใส่ปุ่ม button นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยน จาก button นี่นะคะ เครื่องค้าง อ้าว ช้า ช้า นี่มาแล้วค่ะ <laughs> เราก็มาเปลี่ยนจาก button เป็น next นะคะ next จากนั้นเรามาตั้งชื่อ ID ใหม่ให้มันนะคะ เพื่อที่เราจะได้จำง่ายๆค่ะ เป็น btn แล้วกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้จำง่ายๆค่ะ จากนั้นเรามาที่หน้า main activity เหมือนเดิมค่ะ ประกาศตัวแปร ปุ่มให้มันนะคะ Button ค่ะ Button เราประกาศตัวแปร btn นะคะ colon จากนั้นมาที่หลัง บรรทัดหลังจาก my sound ที่นะคะ my sound จุด set looping enter ลงมาค่ะ จากนั้นประกาศตัวแปรปุ่มค่ะ btn เท่ากับวงเล็บ button มานอกวงเล็บนะคะ find view ค่ะ find view r จุด id จุด btn ค่ะ semicolon จากนั้นเพื่อให้ปุ่มมันสามารถคลิกต่อไปได้นะคะ เราก็เติมลงมา btn จุด set on click set on click linear listener แล้วก็ new ค่ะ new ค่ะ new view ค่ะ view on click linear listener จากนั้น intent ค่ะ intent d1 เท่ากับ new intent หน้าปัจจุบัน จุด this comma หน้าถัดไปนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะที่มันขึ้นสีแดงๆ สีแดงๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สีแดงๆแบบนี้ คือเรายังไม่ได้ตั้ง สร้างหน้าให้มันขึ้นมานะคะ มันเลยไม่รู้ว่า มันจะคลิกไปที่หน้าไหนดีนะคะ เราก็จะไปสร้างหน้าให้มันนะคะ เราก็มาที่นี่เลยค่ะ Java ค่ะ Java คลิกขวา ไปที่ New Activity แล้วก็ Empty Activity นะคะ เปลี่ยนเป็นเพจ2ก็ finish ค่ะ นี่นะคะ เราไม่ได้ใช้แล้วก็คลิกออกค่ะ มีหน้าแล้วก็จุดค่ะ class นะคะ นี่ จากนั้นนะคะ เราก็มา start ค่ะ เพื่อให้มัน คลิกได้นะคะ start นี่ ค่ะ จากนั้นก็มาใส่ my sound จุด stop นะคะ enter ลงมา my sound จุด stop my sound จุด stop นี่นะคะ ใส่ตรงปุ่มนี่นะคะ ใส่ตรงปุ่มนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาลองรันดูเลยนะคะว่า เสียงแบ็กกราวด์ของเราจะหยุดหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วนะคะ เสียงเราก็มา ลองเน็กหน้าต่อไปดูนะคะ หยุดนะคะหยุดค่ะ นี่คือเป็นอันว่าเราเสร็จนะคะ นี่ ใหม่นะคะเราลองรันดูใหม่อีกรอบนึงนะคะ นี่ มาแล้วนะคะเน็กหน้าต่อไป หยุดค่ะ ค่ะสำหรับเทคนิคนี้นะคะก็สามารถใช้ได้ นะคะ สำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ